เฮ้ย พี่น้องมาเบิ่งติล่ะ หมองรูปนี่เบิ่งแหน่ ยางมาไก่พูนหมองขาวๆพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ขาวๆพุ่นล่ะมองข้างๆกับมองขาวๆมันก็ไปพูน มาทางนี่บ่เคยถ่ายให้เบิ่งจักเที่ยเนี่ย ย่างมาไกล ย่างมาเบิ่งเห็ดเบิ่งหาวนำ มันมีดอกเห็ดน่ะ พุ่นน่ะขึ้นไปโน่นพุ่นล่ะบัดพุ่นน่ะ มองข่อยหาเห็ดพูนโน่นพุ่น เออ ข่อยมาลากต้นไม้พี่น้องลากต้นไม้ขึ้นมาอัน มาถิ่มหมองโน่นๆมาถิ่มหมองลุบๆเนี่ย อืม ห้วยฝนตกตัวนี่ ง่อยปอกๆมาแล้ว อยู่ในป่าฝนตกบัดนี้เอาออกไปแล้ว นั่นเขตแดนเขาเจ้ามองเขียวๆนั่นพี่น้อง ด้านข้างนี่เนาะ มันเขาเจ้าปลูกอีหยังนอนเขาเจ้าปลูกข้าวโพดพี่น้องเห็นบ่ อืม โอ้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  ตื่นเจ้าของบัดนี้ เห็นใบไม้ขยับ นึกว่าอีหยังอู้ เบิ่งต้นไม้อัน หลายหลายนอนอันนั่น ต้นไม้แห้งน่ะมึงเนี่ย พุ่นน่ะมองโน่นๆพุ่นล่ะอัน แดนเขาเจ้าพุ่นน่ะ โอ้ยเมื่อย อืม สิถ่ายให้เบิ่งละอัน บริเวณนี่ ด้านข้างนี่บ่ทันได้เคยถ่าย ต่อจากโกดังใหญ่น่ะ โกดังใหญ่สูงๆน่ะพุ่นน่ะ ขนาดใหญ่เลยเด้พี่น้อง บัดนี้อันมองนี่เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้น ข่อยสิมาอ้อมหัวหมองนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้อมบัดนี้ก็สิเฮ็ดหม้องอัน ระเบียงนั่งเล่นยาวออกมาออกมาหม้องนี้นะพี่น้องแล้วสิจ้างคน เฮ็ดระเบียงในบ้านอยู่นี่เด้อ ต่อออกมานี่ให้มันสุดอัน ก็บ่สุดแดนปานใดให้มันแบบว่ามองเห็นวิวทิวทัศน์อะลาวแถวนี้หั้นนะอืม นี่ล่ะ ให้มันเห็นกว้างๆไปพุ่น สิได้เห็นหม้องโนนๆแน่แล้วก็สิได้เห็น ซุ่มกวางเขาสิมาอัน เขาสิสอบมาปลาข้าวโพดนะพี่น้องก็สิมาเฮ็ดอัน อัน ย้ายไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นหยัง ย้ายระเบียงบ้านหลังบ้านน่ะ เสียมาใส่ด้านข้างบ้านบัดนี้หมองหันก็สิต่อออกมานะพี่น้องเขาก็มาตีราคาให้ ว่าเขาสิเฮ็ด สิเบิดจักหมื่นเหรียญบุพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใหญ่เติบอยู่ เฮ็ดอ้อมเฮียนน่ะนะเฮ็ดเป็นกระจกอ้อมบ้าน แล้วก็สิเป็นหมองนี่ก็สิเป็นหมองอัน หม่องอันนั้น ชมวิวหั้นนะ เพิ่นสิเฮ็ดเขามาตีราคาหมู่เพิ่นนั่นล่ะบ่แม่นหมู่ดอกก็สิซุมเฮ็ดงานก็นี่กันนั่นล่ะ เขาก็ราคาคือเก่าเขาบ่แม่นว่าพี่น้องพี่หยังบ่แม่นอิหยังดอกพี่น้องเขาก็คิดเต็มราคาคือเก่าหั่นล่ะ อืม เขาก็มานับ หม่องอันต้นวอลนัทนี่ ใต้ต้นวอลนัทนี่ เบิ่งติล่ะ ข้างบ้านก็หลายคักพี่น้องเอ้ยใบไม้เจ้าเบิ่งโลดอีแม่ พ่อแม่พี่น้อง เจ้าเพิ่นสิส้มอีหยังนี่อย่ามองหันเพิ่นสิส้มวิวไปหันนะพี่น้อง นี่ล่ะนี่หม่องข่อยยืนนี่หม่องเฮียนข่อยนี่ เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายดอกพ่อใหญ่นี่ นี่เด้อ นี่เฮียนข่อยนี่ หม่องนี่ บ้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดระเบียง ส้มวิว นี่จากนี่มานี่ ส้มไปหอดหม่องเดินขาวๆนั่นแดนแดนขาเจ้าด้านข้างเนาะพี่น้องเนาะ เออบัดนี้ก็สิ อ้อมมานี่ แต่ว่าอันยาวไปพูนทั้งล่างพุ่นน่ะข่อยบ่อันนั้นเด้อ ข่อยบ่อัน บ่สามารถที่เฮ็ดเบิดได้พี่น้องเฮาก็เฮ็ดตั้งแต่ ส่วนที่ก็เฮ็ดได้เนาะอันนี้สั้นสั้นแรกบัดนี้ก็สั้นที่สองขึ้นไป สั้นที่สองก็ส้มวิวได้แล้วล่ะพ่อใหญ่เห็นว่า มันบ่มีหม่องอัน ย่างออกมาสิเฮ็ดประตูย่างออกมานี่ มันค่อยสิได้ส้มหลายๆซั่นโอ้ แต่ว่าสิส้มคักเนาะเพิ่นสิส้มกวางพี่น้อง นี่ ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย บ่เคยถ่ายดอกด้านนี่เห็นบ่ อืม เบิ่งติล่ะเฮาต้องปรับสภาพก่อน ก่อนอื่นเพิ่นต้องปรับสภาพหม่องนี้พี่น้อง ปรับสภาพดินแล้วก็สิขุดอัน นี่อัน อีหยังนี่ ตอนนี้ก็สิอันนั้นนะก็สิเผาก็สิทำลาย แล้วก็จ้างแมคโครนะ จ้างแมคโอ้ จ้างแมคโครดุดดุดจากหม่องนี้ให้มันเสมอไปเพราะว่าเราสิสร้างออกมาอีกนะพี่น้อง เพราะว่าฉันสิสร้างให้มันมีอัน ราคาคือเขาเนี่ยนะให้มันเริ่มต้นที่สี่แสนดอลลาร์นะ บ้านนั้น ถ้าบ่เริ่มเพราะว่าแถวนี้เขาเริ่มจากสี่เบิดนะไหม เออมันเป็นโซนไอ้ โซนเจริญนะเขาเอิ้นหยังฮะโซนอันโซนอันสนามกอล์ฟนะพี่น้องอืม เห็นหน่อยๆเฮียนนะ เฮียนสองชั้นพี่น้องแล้วก็ชั้นอีกชั้นใต้เป็นก็เป็นสามเนาะอืมนั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ได้บ้านป่าเนาะพี่น้อง บ้านป่า แล้วก็บ้านป้าก็เป็น บ้านไม้ข้างล่างก็เป็นบ้านปูนแล้วก็สินั่นล่ะ เอาวิวพี่น้อง เออแต่มันมันก็อันดีอยู่ด้วยล่ะพี่น้องมันแบบว่า มันบ่ อยากฮ้องอยากตะโกนก็ได้นะมันอยู่ในป่าเนาะพี่น้องมันไม่ผู้ใดได้ยิน เงียบเป็นหยัง ก็ได้ยินแต่เสียงสัตว์แล้วก็เสียงไอ้ เสียงงัว อยู่ฟาร์มพุ่นล่ะพูนพุ่นเห็นบ่อันคันแท้อันเอ้ยอัน หลังคาสีขาวๆงัวเขาก็อยู่อีกโซนหนึ่งพูน ฟังพุ่นล่ะแต่ว่าพอได้ยินเสียงเขาอยู่นะพี่น้อง อืม หม้อหม้ออยู่ยังก็เป็นอุ้ยฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง มาแล่แท้แท้นั่นล่ะ เบิ่งพ่อใหญ่อันนั้นล่ะ พ่อใหญ่แล้วอันนั้น นั่นโกดังอันทำงานพ่อใหญ่ บัดนี้อันนี้ นั่นก็เป็นนั่นล่ะ นั่นมองเดียวเห็นบ้านน่ะก็สิเป็นถนนมองแจ้งจงโปงนั่นพี่น้องมองสุดอันนั้นล่ะ นั่นล่ะถนน พื้นที่สองที่เฮาซื้อไว้เนาะที่ที่ดินเฮาน่ะ เออ บัดนี้ก็สิมาอ้อมมาทางนี้ก็สิมาเป็นด้านหน้าเนาะ ด้านข้างก็มองสุดมองครึ่งหนึ่งอะล่ะมองเขียวๆไปหั่นฟากไปหั่นล่ะ ข้อยก็จักสิถ่ายหยังพี่น้องมันหนาวช่วงนี้ข้อยก็เบิ่งติล่ะเบิ่งสภาพข้อยกวาดใบไม้เบิดมื้อน่ะพี่น้อง นี่ ฝั่งนี้แหละก็หลังบ้านหลังบ้านก็ยังบ่ไหวเด้พี่น้องมื้อละสิบกระสอบดำอะถุงดำอะพี่น้อง ข้อยเมื่อยลางเที่ยข้อยแต่ว่าข้อยบ่ให้เสียเวลาข้อยเพราะว่า ข้อยออกบ้านเนี่ยข้อยต้องถ่าย วิดีโอไว้เพื่อที่จะอัปเดตลงเนาะพี่น้องเนาะข้อยบ่มีเด้ยากปานใดข้อยก็ต้องลงตัวพี่น้องเพราะว่าคนนั่นได้ลงแล้วได้ลงได้เฮ็ด แล้วเนาะพี่น้องอืม